อ่าโอเค
อร่อย
อร่อย
Oh, super.
เออซูเปอร์ แล้ว
Wenn bringt mit nach Hause zu schneiden.
Nicht schneiden.
อ่า
Nicht schneiden, nur einfach so bip und
Weg.
เออเออ
kann du jetzt essen.
Ja อ่ะเอา
Oh, super.
Ja
Super von Bombay. ขอบคุณมากครับ
<laughs>
สวัสดีค่ะ พี่ละออ
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคน
อันนี้เสื้อเขียว ตรงนี้
เสือเสือเขียวเสือเขียววันเนี้ย
ตรงนี้
วันนี้วันพุธ
ตรงตรงนี้เสื้อเขียวเนี่ย
วันเนี้ย
อ๋อ วันพุธ อ๋อ
วันพุธที่นี่ก็เราเรามาเราก็บอกว่าเฮ้อมีคนชวนถ้าไม่มีคนชวน คนชวนชวนมาที่สวน ถ้าไม่ชวนมาเราก็มีบ่อนบ่อนไปอะไรก็ไม่รู้แหละแต่แน่ๆก็คือเราดีใจที่ได้มา
ว่า จ้ะ
ขอบคุณด้วยที่ชวน
จ้ะชวนทุกวันเลยค่ะ <laughs> จะชวนทุกวันต่อไปนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปร้อง เราจะไปสวนแล้วเราก็จะไป
มาด้วยใจนะนี่
เอ่อ อาคูเอออู อู อูคูเลเล่ไปเล่น
พูดไม่ถูกเล่นไม่ได้เล่นไม่ออกขอบอกให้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 
อูคูเลเล่อูโคเลเล่ถูกยังคะ
บอกแล้ว
ถูกยังคะ เดี๋ยวอีกสามนาทีรถมาหนูว่า สามนาทีรถจะมา ค่ะ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
นายโอเค ไปไปไปเจอกันที่สวนค่ะสวัสดีค่ะ
bye bye ห้อง
ไม่ต้องไม่ได้ เดินทางขึ้นรถนี่ เรานั่งอยู่บนรถเมล์กัน แค่สามสี่ป้ายเอง แต่เราอากาศร้อนเราไม่เดินกันนะคะ
คุณนายคุณนายวันนี้ฮะ
<laughs> หนูเหรอ
วันวันนี้คุณน้องเชิญอย่างคุณนายคุณนาย
หนูหรือพี่ <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ พี่เขาไม่อยากเข้ากล้อง เดี๋ยวเจอกันที่สวน
ก็ไม่อยาก ไม่อยากเขากองอะไรไทยฉันตั้งนานแล้วตะเกียที่ฉันหาอย่างนี้เราก็จะมัวแต่ไปเดิน มันก็เป็นเรื่องหรอก
อ๋อ อากาศร้อนเขาก็เดินอะไรกันนะพี่เขาเรียกเดินอะไรนะ
Nordic Walking
เอาอีกทีไม่ได้ยิน โอ้เห็นมองกล้องเห็นนะ
Nordic Walking Nordic Nordic Walking เดินด้วยไม้เขาเรียกว่าเดินแบบนอร์เวย์ เพราะคนนอร์เวย์นี่เขาจะใช้ไม้ในการเดินเนี่ยเดินมาเดินไม้เดินแล้วก็
อืม อืม อากาศร้อนๆเนี่ยนะคะ
ก็ก็ก็ ก็ โอ้ยร้อนเขาก็เดินนะฝรั่งเนาะ
สวนแอปเปิลเนี่ยค่ะ ออกกันตะลุ่มตุ่มแฉ่งเต็มไปหมด
อืม อื
เมื่อกี้หนูไปไลฟ์สดเพื่อน
ม เขาว่าไง
น้องพิมพ์เขาบอกว่า โอ้ยเพื่อนพี่เพน
เขาหาได้
เจ็ดสิบแล้ว น่ารักสนุก
ฮะ ฮะ
ทำให้พี่เพน happy ไปด้วย
นั่น
อืม
นั่น
เมื่อกี้
จริงป่ะ
จริงเขาพูด
เขาเขารู้สึกได้ใช่ไหม
เขารู้สึก
พี่ว่า
พี่
พี่ว่าตอนนี้ใครๆก็รู้สึกนะ
จ้ะ
ว่าโค้ชของครูออนี่สดใสขึ้น happy เนี่ยมาครูออนะเนี่ย
<laughs>
ฮะเนี่ยมากับโค้ช
ครูออนะครูออเห็นไหม
มากับโค้ชมากับโค้ช
นี่
ครูออ
ยังกับสาววัยรุ่นแล้วเขาบอกแล้วไม่ถึงเจ็ดสิบฮะ
ยิ่งกว่า เอ้ามันก็เรื่องของเลขเรื่องของเลขเจ็ดมันเป็นเรื่องของเลขเจ็ดแต่
<laughs> ใช่ไหมคะ
แต่ใจมันสิบเจ็ด
ใจมันสิบเจ็ดโอเค นี่ก็สวนแอปเปิลเพื่อนคนตุรกีที่หนูมานั่ง อยู่แถวนี้เหมือนกัน อยู่ติดกันสวนเราก็อยู่ข้างหน้า นั่นน่ะจ้ะ มาถึงสวนแล้วจ้า
โอเค
Willst du jetzt essen einfach?
Nee, ich habe gerade gegessen.
Ah, okay. Nur so, mach Kup und dann grün weg.
Öffnet
Ja, genau.
Ja.
und dann essen und dann alle
Einfach. น้อยหนา Vielleicht ich habe vielleicht Lotterie gewinn.
war in Thailand.
Wo? Thailand? tausend Baht?
Oh, heute muss kontrollieren. Ich hat gesehen, was gekauft.
Help falling in love
Kann du auch sagen?
with you.
Mhm.
Hm?
Du nicht?
Bisschen.
Hast du lernen. Prima.
อ่า happy happy happy
ตบมือ จบแล้วเหรอ โอ้โหสั้นจัง
นิดหน่อยเป็นรักมาก
Gut fahren nach Hause.
ลืม ลืมลืมลืมให้เขาทำให้แล้วก็ นี่ก็คือ นี่ก็คือถ้าอย่างเงี้ยได้เลยนะ
อืม
G สายนี้คือสาย G G นะ
เราเอามือไปแตะที่
นี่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 
อ๋อมือไปแตะเส้นไหนเขาก็จะขึ้นเส้นนั้น
คือคือเส้นนี้ต้องเส้นนี้เท่านั้น
อืมจ้ะ
แล้วเป็นเสียง G
จ้ะ
ถ้าเป็นเสียงมีเสียง C นี่ก็ได้เนี่ย
อือฮึ
นี่ก็ถูกแล้วเนี่ย
อือฮึ
แต่ถ้ามันไม่ถูกนี่เราก็หมุนหาเอา อันนี้ไม่ถูกเนี่ย
อือฮึ
เมื่อไม่ถูก
อือฮึ
มันไม่ถูกคุณก็ต้องหมุนกลับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆหา ให้มันอยู่สีเขียวอย่างนี้โอเคนะ
อืม จ้ะ
แล้วก็นี่เสียง E E ก็ดีได้ได้นี่พี่พี่ตั้งมามันก็ยังอยู่อยู่นะเนี่ย
อืมเพราะหนูไม่ค่อยได้ดีดเนี่ย
นี่ เนี่ยนี่นี่คือคือถ้าเราดีดแล้วมันจะเสียงมันจะเพี้ยนไง
อืม
เพราะฉะนั้นเพื่อความเพื่อความฉลาดของเราไม่ใช่ <laughs> เพื่อความเขาเรียกว่าเสียงมาตรฐานอะนะ
อือฮึ ให้เสียงมันอยู่
อยู่ตัว อยู่ตัว
อยู่ อยู่ตัวตลอดไม่เพี้ยน
เพราะว่า เพราะว่า เพิ่มเพี้ยนเพราะว่าเราเล่นแต่ละครั้งเนี่ยมันจะทำให้สายมันยืดหด
อืม
อืมอันนี้เสียง A
อืม
อืมไม่
โอเค
Wise men say with you.
เย้
ว่าสั้น ว่าสั้น ว่าสั้นว่าสั้นว่าสั้นไป ตอนนี้แบบ
ใครเป็นด้อมใครก็ไม่รู้นะในแว่นหนูหาย ไปไหนไปไหน แว่นหายไปไหน
โอ้ยเธอก็เนาะเธอก็ไม่ต้องอะไรสักอย่างเหมือนกันก็ได้หรอก
ต้องทำให้เหมือนไอดอล แว่นหายค่ะ มาชนแก้วค่ะ ชนแก้วกันนะคะ
กดหรือยัง
หน้าแดงอีปะโลปะลา <laughs> กดตั้งนานแล้ว
โอ้ยตายต้องตัดออกนะ
ไม่ต้องค่ะ
ตัดหัวตัดหางออก นมต้มใหญ่
เรา เรามั่นใจ ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทำก๋วยเตี๋ยวมาให้พี่ละออ
โอ้ เบียร์ได้แกเอ้ยเขาต้นเขาให้ฉันกินอะไรฉันก็กินอันนั้นแหละได้ฉันก็ไม่ได้กล้าปฏิเสธหรอกเนาะเพราะว่า มันมันไม่ใช่เรื่องที่จะปฏิเสธ
พี่อะ
มาโอ้ยไม่ได้เลย เดี๋ยวเสียหายเสียรถ
อืม
ชีวิตของ เอ่อ ชีวิตชีวิตต่างชาติเนาะ
แว่นอยู่นี่
แว่นอยู่บนหัว ไม่ต้องใส่โดกผมดำ
หนูหนูก็อยากทำให้เหมือนพี่แค่นั้น
พี่ พี่ พี่พี่นะต้องใส่เพราะหัวงอก <laughs> วันนี้วันพุธได้แก วันพุธใส่สี
เอาไหมคะ
โอ้ย
น้ำส้มพี่ไม่ใส่เหรอ สักนิดหนึ่งไหม
จากแล้วพี่จะไปรู้นี่แกเอามาแกก็ใส่ให้ฉันเถอะ ฉันจะรู้
ลองมั้ย
ฉันจะรู้นะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องเอาช้อนมารับแบบนั้นได้ไหนนะ
อืมอืมอืม
ให้คนนะ
อืม เพราะ เพราะจะให้ฉันเปรี้ยวอะไรแค่นี้ก็เปรี้ยวพอแล้ว
น้ำส้ม น้ำส้มพริกป่น เอามาพร้อม
แกเอ้ยแกนี่ชีวิตฉันก็เปรี้ยวพอแรงแล้ว
อุ้ยแม่พอเจ้า
จังจะให้มาเพิ่มอะไรความเปรี้ยวของฉันอีกอ่ะให้แกด้วย เอาเอามาคืนด้วยนี่หนึ่ง
อ่า แม่เอาให้แล้วยังเอากลับไปอีกนิดหนึ่ง ไข่
อืม
ทานไข่โปรตีนไข่นี่โปรทานโปรตีน
อืม
อืม
เนี่ยโค้ชฉันด้วยนี่โค้ชโค้ช ยูทูบ แล้วฉันเป็นอะไรกับแก
ไม่รู้เหมือนกันพี่เป็นอะไรกับหนู
อ้าวเป็นดนตรีไง
อ๋อเป็นครู
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นดอก แต่ยอมรับ
แล้วหนูเป็นอะไรกับพี่อ่ะ
โค้ช ยูทูบ ไง
เหรอไม่เป็นครูแล้วไหม
ไม่เป็นเป็นโค้ชเป็นครูก็ได้
อืม
ครูแหละ เรา เราต่างเป็นครูซึ่งกันและกันแล้วก็
มาเจ้ากันไป
อืมจะเจ้ากันไปมันยากนะที่เจอเจอสถานการณ์แบบนี้
อืมทำไมไม่บอกหนูแขนได้อะ
ก็ว่าจะบอกกันแต่ว่ามันก็คือกันก็จะพูดแบบอะไร
เนี่ยให้ห่างๆหน่อย
เออฉันก็ว่างั้นแหละ
อุ้ย
ก็ฉันก็บอกแล้วแกก็ยังนั่งอยู่จะก็ไม่เป็นไร
น้อยนาของพี่ค่ะ ลูกระเบิด
งั้นน่ะ ซื้อมาจากบ้านเอ่อครูอีท วันก่อนเนี่ยไปเอสลิงเกน ไปหาครูอีท แล้วก็ครูอีทบอกว่า เอ่อเขามีเอ่อ น้อยนาเนี่ย ขายอยู่กับร้านอินเดีย อร่อย ซื้อมาสามลูก ลูกหนึ่งก็ให้น้องเพน
ให้เขาหมดเลย
ให้น้องเพนไปแล้วไง
ให้เขาหมดเลยตัวเองไม่ได้กิน
โอ้ยพี่ก็กินลูกหนึ่งไง ซื้อมาสามลูก
อืม
แล้วก็ ก็ ตั้งใจจะ มาให้คุณยอก ยอกอ่ะยอกกินนะ อืม
<laughs> จะมา
ขอบคุณขอบคุณที่มาช่วยทำ
<laughs> เราตั้งร่มให้แล้วก็ไปแล้วเจ้าของสวน
อืม เขามา จัดเก้าองเก้าอี้จัดโต๊ะให้แล้วเขาก็จะดื่มกับเพื่อนเขา
ว่าเขาไปเขาบอกเขาไปปั่นจักรยานแต่หนูไม่ค่อยอยากเชื่อ
สอง ส่วนตัว
เขาบอกเราจะได้มีสมาธิในการเรียน
เขาก็ก็
อืม
ก็เหมือนเราแหละเราไปเวลาเราไปร่วมกับเขาอ่ะ เราก็จะรู้สึกไม่สนุกอ่ะ
อืม
ที่นี่ที่นี่เขานั่งอยู่กับเองเนี่ยเองก็คุยกันแต่ภาษาไทยก็สนุกแต่เองเลย
<laughs>
เขาก็นั่ง
ก็เมื่อกี้เราก็คุยภาษาดอยเราสองคนเราก็กินคุยดอยให้เขาฟังอยู่นะ
พี่คุยได้ยัง
อืม
พี่คุยจอยได้ไหม
ได้มาก
ฮะ
พี่เอาพริกอีกไหมดีมาก ดีมาก
จริงไหม
อืม
จริงไหม จากจากที่พี่เรียนมาแล้วพี่เอามาใช้นะตอนนี้เนาะเนาะ
อืมอืม
ก็มีหมู่หลายกลุ่มแล้วก็ได้ไม่มีเพิ่มก็คือ หมู่ในกลุ่มของน้องเพนโอ๊ย น้องวันเพนคนสวย ขอบคุณมากค่ะจากพี่ออคนน่ารัก สั้นสั้น
<laughs>
เห็นไหมลมพัดมาเลยยอมรับ
อืม อากาศดีนะเนี่ย
เอ้าคนน่าคนน่ารักมาไง
ไม่ต้องแดดมากคือแดดร่มแดดร่มบ้างไม่ใช่แดดแบบจ้าอย่างเดียว
เขาเรียกว่า แดดร่มลมตก
หนูว่าหนูไลฟ์สดดีไหมพี่
เอาสิ
เดินตามหนูมาอันอย่างนี้ไม่เป็นไร
นะ
เนี่ยหนูจะไปเอาน้ำเนี่ย
เออเอาไป เขาไปเอาน้ำเอา
ก็ดูเลยกล้องใครสวยฝ่าล่ะ
กล้องพี่เองอะ
ก็เดี๋ยวจะไปตักน้ำนะคะวันนี้น้ำไม่ไหล
ตามเข้าไป ตามตามเขาไปตักน้ำแกเอ้ยฉัน ฉันก็ตามเข้าไป เขาก็จะไปตักน้ำวันนี้มาสวนน้องเพนเด้อ
แต่ว่าฝนน่าจะตกแล้วดูท่าทาง
เด้อฝนด้วยฝนก็จะตกว่าสั้นอืม วันนี้ฉันเขาเชิญฉันมาแกเอ้ยฉันก็มาสวนเขาอีกสวนกันไปสวนกันมาแต่ว่านี่น้ำไม่มีน้ำ
แต่ว่าหญ้ามันรกมากเลยพี่ปกติอ่ะ
เออเอา
มันแหวกเอาได้นะเนี่ย
เออนู่นตรงนู่นแถวนู่น
ปะปะ
ไปอ่ะอ่ะ
ตรงนี้แหวกไม่ได้อ่ะ
อืมอืมอืมดูด้วยนี่ทางทางสวนเขา สวนกันไปสวนกันมาเอา
รกมากเลยดูดิ
ตามเขาแกเอ้ย ฉันก็อยากฉันกำลังเป็น YouTube ยูทูบมือใหม่ ถ่ายให้เขาก็หัวขาดหางขาด แต่ของฉันนี่ต้องเต็มเด้อ ของฉันนี่ต้องเต็ม เต็มหนา
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ พี่มาดู เอาตรงนี้ไหม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่จะอ่ะ
เนี่ยน้ำอ่ะ
ไหนไหนตรงไหน
เนี่ยน้ำไหลเห็นไหม
อ๋อนี่นี่อันนี้นี่
เนี่ยเนี่ยน้ำไหลแรง
อ่ะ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 
เราเอามาตักน้ำ
เขามาตักน้ำสิแกเอ้ยเนี่ย อ่ะ
โอ้โหเนี่ย
ตรงของฉันเนี่ยก็หายไปเนี่ย อ่ะเอาตักไป ตักไปเขาไปตักน้ำด้วยนี่ ฉันซัดไปสอง
ตักน้ำ
อ่ะอ่ะไป
ไปไปเอาน้ำไปล้างห้องน้ำค่ะ
ตามหลังเนาะ
เพราะว่าบางทีสวนก็ น้ำก็จะไม่ไหล
เออ เออเอา
แล้วก็
ได้รูปแกแต่ของฉันนี่มันหายไป <laughs> เหมือนฝนจะตก แกอย่าพูดอะไรที่มันล่อแหลมนะเดี๋ยว พูดอะไรอย่าอย่าสั้น อย่าสั้น อย่าสั้น
ของหนูพอแล้ว
พอแล้วนี่อ่ะ
เอาของพี่
แกเอ้ยพูดอะไรก็ล่อแหลมนี่ฉันยังสยอง
เดี๋ยวพาคุณพี่เขาไปล้างมือไปไปลำธารใหญ่เลยพี่ ลำธารนี่มันเล็ก เดี๋ยวก็ จะ หัวทิ่มหัวขมำลงไปก็จะไม่ปลอดภัย
อืม
วันนี้ก็ฝนฟ้าไม่อำนวยเลยนะคะเนี่ย โชคไม่ช่วย บ้านนาถึงข่าวละทม งั้นมองดูฟ้า ฝนก็จะตกแล้วพี่
นะ
น้ำใส
ใส่ละเย็นเห็นตัวปลาแบบ
เห็นตัวปลา ล้างมือนะจ๊ะ อย่าโดดน้ำนะคะพี่ เพราะว่า น้ำในสวนพอดีน้ำไม่ไหล ช่วยไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
บรรยากาศตรงนี้สวยจัง หน้าไลฟ์สด หน้าถ่ายรูปจัง หันมา
โอ้ดีบรรยากาศดีตรงนี้
หันมายิ้มกับแฟนคลับหน่อยสิ หน่อยสิคะ <laughs> สวยภาพสวย สวยมาก โอ้ย ฝนฟ้าไม่อำนวยหมุนอีกทีเด้ ดูดูเดี๋ยวจะค่อยดูลม นี่นี่มันจะหมุน แล้วทำให้ วงแตกค่ะ แต่ตอนที่เรากำลังนั่ง โอ้ยดูลมดูลมท่านผู้ชม โอ้ยดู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  ดูดูดู ทำให้วงแตกดูท้องฟ้า เรากำลังนั่งดื่มกันอย่างแฮปปี้เลยดูเด็ดดูดูดูลม ดูลมนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไม่รู้ว่ารถกี่กี่นาทีจะมา เดี๋ยวเรารอ เรา รอ รอ รอรอ รอ
Oh my god.
เดียวได
Oh my god.
้ เขาลืม
Oh my god. Oh
ลืมเราแล้ว
ไม่ลืม
ไม่แน่แน่วเลยเนาะ
โอ้ยแน่แน่แน่ไม่แน่ไม่มา
เรารอเขาลืม เขาลืมเราก่อน คนใจร้าย หลอกให้ฉันรอ
เหรอ อารมณ์ดีเนาะ
หลอก ก็มาตามลมอะพี่ หลอกให
Oh my god.
้ ฉันรอไม่ต้องกลัวพี่ มีหนูอยู่แล้วพี่ไม่ต้องกลัว
โอ้ยกลัว
นะ เดี๋ยวหนูคุ้มครองเอง
โอ้
แถวนี้ใครใหญ่
ขาใหญ่
รอรถมาอ๋อลุงแกมาแล้วแสดงว่ารถใกล้จะมา
อ่าฮะ
โอ้ละมั่งเนี่ยหอบกี่ตรงหอบอา
อู้
อ
โอู้ อืม
คูเล่เล่มา
ฝนตกแกฝนตก
ครับ ฝนตกแล้วหนีกลับบ้านแล้ว มาไม่ทันเท่าไหร่
อ่า
มาเดียวเดียว
จ้ะโอเค
นั่งรถกลับเดี๋ยวเราจะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆอ๋อกลับบ้านใครบ้านมันเลยตอนนี้คือจะเป็นบ้านใครบ้านมันโอ้ย
เดี๋ยวเราไปไหนต่อกันดีค่อยมาดูกัน